สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ มาพบกับพี่บุ้งกีอีกแล้วกับช่วงรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ และกฎกติกาสำหรับที่จะให้พี่บุ้งกีรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ก็ยังเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวขอพี่บุ้งกีทวนอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเวลาที่จะคอมเมนต์ ID น้องต้องใส่ชื่อเล่นด้วยทุกครั้งค่ะ และส่วน ID นั้นสิ่งก่อสร้างน้องต้องทำขึ้นมาเองนะคะ อีกข้อหนึ่งเลยสำคัญเหมือนกันค่ะ ก็คือคอมเมนต์แค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ ยังไงพี่บุ้งกีก็รีวิวให้อยู่แล้วเนาะโอเคค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมผลงานของเพื่อนๆ ก็มีอยู่หนึ่งคอมเมนต์นะ ก็คือคอมเมนต์นี้เลยค่ะ ชื่อน้องตั้น น้องหมีภูและก็น้องลีโอ ก็คือ ID เกินมาค่ะ เกินมาหลายตัวด้วยนะ น่าจะมีประมาณ 18 ตัวหรือเปล่าพี่บุ้งกีก็จำไม่ได้ ขี้เกียจนับ แต่รู้แต่ว่า ID เกินยังไงน้องก็ไปเช็ค ID ใหม่อีกรอบนึงก่อนนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีใหม่เนาะมาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผลงานชิ้นแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า ผลงานชิ้นแรกของวันนี้เป็นผลงานของน้องนัทค่ะ น้องนัทแฮปปี้ซากุระชื่อ ID นี้นี่เองนะ เจ้าของคอมเมนต์นี้เลย น้องนัททำ ID เกี่ยวกับตลาดทานตะวัน ชื่อตลาดทานตะวันนะ ตามป้ายทางเข้านี้เลยค่ะทุกคน เป็นตลาดที่สวยงามมากๆเลยนะ ดูสิ พี่บุ้งกี่ไม่ว่างจริงๆนะ ถ้าพี่บุ้งกี่ว่างนี่จะจัดฉากสวยงามแน่นอนเลยค่ะน้องนัทแต่ขนาดพี่บุ้งกี่ไม่ได้จัดฉากนะทุกคน ทุกคนลองดูสิตลาดนัดที่แบบของขายเยอะมาก แล้วก็มีร้านค้าเยอะมาก และแต่ละร้านค้านะคะ ไอเทมเพียบเลยค่ะ ก็คือน้องตั้งใจทำสุดๆ แบบนี้สิคะ น่าชื่นใจหน่อย เป็น ID แรกที่สวยมากๆเลยค่ะน้องนัทขอบคุณสำหรับ ID สวยๆที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ทางมุมนี้ก็สวยนะ เป็นมุมนั่งกินได้ด้วยนะคะทุกคน มีทั้งขายของที่ตลาดแล้วก็มีมุมนั่งกินข้าวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงล่ะคะทุกคน ID แรกของวันนี้พี่บุ้งกี่ก็กินอิ่มพุงกางเลยมาเดินเล่นตลาดที่ของกินเยอะแบบนี้น่ารักที่สุดเลยค่ะน้องนัทโอเคค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่เชื่อสายตาพี่บุ้งกีอยากจะมาชมตลาดของน้องนัทด้วยตัวเอง ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ เป็นตลาดนัดทานตะวันที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และผลงานชิ้นที่ 2 ของวันนี้นะคะ เป็นผลงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.คำน้อย มีจริงๆหรือเปล่าคะน้องไอดิน ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องไอดินนั่นเองค่ะ เป็นผลงานที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นโรงเรียนของเด็กเล็กที่สวยจริงๆนะ สีสันก็น่ารักสบายตาค่ะ เก่งจังเลยน้องไอดินชอบสร้างโรงเรียนนะ น้องไอดินนี่ก็เป็นขาประจำช่องพี่บุ้งกี่นะคะ มีผลงานให้พี่บุ้งกี่หลายชิ้นแล้วเก่งมากๆเลย และผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานของโรงเรียนอนุบาลเด็กเล็กนั่นเองทุกคน มีห้องนอนห้องเรียนด้วยนะ แล้วก็โรงเรียนนี้ก็ตั้งอยู่ที่แถวแถวภูเขา แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางด้วย ตรงทางด้านนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นค่ะทุกคน น่าเล่นมากๆเลย มีอุโมงค์ด้วยนะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับใครอยากจะเอาลูกเอาหลานมาที่อบต.คำน้อยก็ ID ตามนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่ 3 ของวันนี้ค่ะ ดูฉากเริ่มต้นสิคะทุกคน เป็นสะพานลอยแล้วก็มีน้ำพุตรงกลางด้วยนะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานของน้องแซมคนเดิมค่ะ น้องแซมก็เช่นกันนะคะ มีผลงานฝากพี่บุ้งกีหลายผลงานแล้ว และผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานร้านอาหารเล็กๆที่ตั้งอยู่ตรงสี่แยกมินิมาร์ทนั่นเองค่ะ เล็กจริงๆนะคะ เล็กกระทัดรัดมากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> โอเค ถึงจะเล็กแต่ก็น่ารักนะคะทุกคนดูทางนี้สิ ตู้แช่ที่เหมือนมากๆเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นทางเข้าร้านนั่นเองค่ะ ตู้เย็นเต็มไปด้วยของกินรับรองเลยนะคะ ว่าใครมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะทุกคน พี่บุ้งกีอิ่มอีกแล้ว <laughs> น้องๆแต่ละคนวันนี้น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่ของกินให้พี่บุ้งกีสำหรับใครอยากจะมาทานอาหารร้านของน้องแซม ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะ หลังจากกินอาหารอิ่มมา 2-3 ID แล้ว ID ที่ 4 วันนี้ของเราก็เป็นคอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ต Blackpink นั่นเองค่ะ ซึ่งทำออกมาได้เหมือนแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะน้องแบม ลืมไปเลย <laughs> ลืมแนะนำเจ้าของ ID ไปเลย เจ้าของ ID นี้เป็นของน้องแบมนะคะทุกคน ความคิดสร้างสรรค์และก็ทำเวทีคอนเสิร์ตออกมาได้สวยและเหมือนจริงมากๆ แล้วก็เลือกสถานที่เป็นสนามกีฬาของโรงเรียนซากุระด้วยนะคะทุกคน เก่งมากเลยค่ะน้องแบม พี่บุ้งกี่ว่ามันเหมือนจริงๆนะ เก่งมากๆ โอเคค่ะ หลังจากที่พี่บุ้งกี่กินอิ่มพุงกางมาหลาย ID แล้วก็มาเต้นที่งานบอลพิงค์เลยใช่ไหมคะทุกคน เป็นไงล่ะคะ กว้างขวางจุคนได้เป็นแสนเป็นล้านเลยมั้งคะเนี่ย น้องแบมนี่ท่าทางจะชอบแบล็คพิงค์ใช่ไหม ส่วนตัวพี่บุ้งกี่ก็ชอบมากๆเลย ชอบทั้งสี่สาวเลยเนาะ สำหรับน้องๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวคอนเสิร์ตของแบล็คพิงค์ผลงานของน้องแบม ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน ไปเต้นมาเหนื่อยๆพี่บุ้งกี่ขอพักผ่อนกับ ID ที่ 5 ของวันนี้แล้วกันค่ะทุกคน ID ที่ 5 วันนี้เป็นผลงานของน้องเอิงอุงค่ะ น้องทำเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในห้างของน้องเอิงอุงนะ จะเป็นโรงหนังนั่นเองค่ะ ทางด้านนี้เดี๋ยวพี่บุ้งกีพาไปดูข้างในนะคะทุกคน โรงหนังนี่จุคนได้ทั้งหมด 2 คนด้วยกันค่ะทุกคน เป็นโรงหนัง VIP นั่นเองนะ โอ้ย2ที่ไหนพี่บุ้งกีนี่ตาลาย 3 คนนั่นเองค่ะ น้องๆสงสัยขำพี่บุ้งกีแล้วมั้ง ทางนี้น่าจะเป็นโซนขายกระเป๋านะคะ ส่วนทางนี้โซนอะไรเอ่ย ทางนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ธนาคารนั่นเองเป็นไงอะทุกคน ถึงแม้ว่าแบบจะเป็นห้างเล็กๆนี่ก็ครบครันเลยนะคะสำหรับใครที่จะมา โอเคค่ะน้องๆ ยังไงพี่บุ้งกีก็ขอจากลากันที่ ID ของน้องเอิงอุงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่บุ้งกีอย่าลืมกดติดตามช่องพี่บุ้งกีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย